นี่เป็นสภาพบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับโอ๊ตนะครับก่อเหตุเผาบ้านของตัวเองและทำร้ายแม่แท้ๆพร้อมกับตัดลิ้นแม่ของตัวเองก่อนที่จะลากร่างของคุณแม่นะครับมาอยู่ที่บริเวณทางเดินปูนตรงนี้นะครับและตัวเองก็ยังคลุ้มคลั่งนะครับปีนกำแพงหนีออกไปทางด้านหลังนะครับก่อนที่จะถือมีดพระเพื่อที่จะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งความไปนะครับซึ่งตำรวจมีความจำเป็นที่จะต้องยิงสกัดและวิสามัญคนร้ายในที่สุดครับ
เขาอยากจะทำตัวเองแบบนี้ไหมหรือเขาอยากจะทำคนอื่นแบบนี้ไหมมันไม่ใช่อะทั้งหมดคือเขาป่วยนะ เป็นคนไข้เขาเรียกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสุขภาพจิตเขามีอาการเตือนตั้งนานแล้วอะแต่ส่วนใหญ่เพิกเฉยคือส่วนใหญ่จะลุกขึ้นมาตอนเขามีอาการแล้วซึ่งมันเอาไม่ทันเอาทันก็คงเกิดความเสียหายกู้ชีพเข้าไปมีบาดเจ็บบ้างถูกทำร้ายบ้างตัวผู้ป่วยจิตเวชฉุกเฉินเองเนี่ยเขาก็โดนทำร้ายเหมือนกัน สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่ช่วยผู้ป่วยเจ็บป่วยฉุกเฉินทางกายแต่เรารวมช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินทางจิตด้วยสพฉ.หรือ169เนี่ยถือว่าเป็นรอยเชื่อมต่อที่สำคัญที่จะนำส่งผู้ป่วยไปจนถึงสถาบันบำบัดที่เหมาะสม ก็มีการพัฒนาชุดองค์ความรู้ตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นชุดเลย องค์ประกอบที่1จะเป็นญาติกับกลุ่มเสี่ยง คือกลุ่มเสี่ยงนี่เขาบอกเลยเราไปสัมภาษณ์คนที่เคยมีอาการแล้วหลังจากเขาฟื้นแล้วเขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยถ้ามีอาการจะต้องขอคนช่วยเหลือญาติหรือว่ากลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่มีอาการเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องจับสัญญาณเตือนให้ได้เดินไปเดินมาไม่หลับไม่นอนพูดจาคนเดียวเที่ยวละหวาดระแวงแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือให้เป็นไม่งั้นเขาจะถูกผู้ป่วยทำร้ายทั้งที่ไม่ควร
ของยากครับ นะสิให้หรือบ่ให้เอิ้น ยากปานนั้นบ่สิให้วะ
ฮัลโหลจ้า เป็นอันเบอร์ผู้ใหญ่บ้านอุดบ่จ้า อันฟ้าวมาบ้านแม่ด่วนนะจ้าคือแจ้งเหตุอันลูกชายนี่อาละวาดแฮงแล้ว
อีกกล่องหนึ่งจะเป็นกล่องของชุมชน ชุมชนนี้สำคัญ ชุมชนจะต้องระบุกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ให้ได้ โดยให้อสม.ช่วยไปหามาแล้วระบุกลุ่มเสี่ยงแล้วก็เฝ้าระวัง โดยหามาตรการชุมชนในช่วงก่อนที่เขาจะไม่มีอาการคลั่ง ขณะมีอาการชุมชนก็ควรจะมีมาตรการในการเข้าไปช่วย เขาเรียกทีมเผชิญเหตุเนาะ เพราะว่าแม้เขาโทร 191 หรือ 169 เนี่ยกลัวทีมจะมาระยะเวลานั้นเราหวังว่าชุมชนจะลุกขึ้นมา มีทีมเผชิญเหตุจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแกนนำเราแค่คาดหวังให้เขาช่วยยื้อเวลาเพื่อไม่ให้คนไข้ทำตัวเองทำคนอื่นมากกว่านั้น
ถอยไปเลย ถอยไปเลย ไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้เลยถอยไปไม่ต้องมายุ่งกับข่อย คนพามันอยู่นี่บ่ต้องหัวเลย
ใจเย็นใจเย็น
เอาไปเลย
ยายโทรเลยครับโทรเลยโทรเลยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ถัดไปนี่คือไฮไลท์ของศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ ที่ผ่านมานี่ศูนย์รับแจ้งเหตุถามว่ามีแนวทางในการรับแจ้งผู้ป่วยที่มีคลุ้มคลั่งไหม มีแต่ว่าแนวทางมันไม่ชัด ถ้าแจ้งมาหนึ่งสายเรื่องของคลุ้มคลั่งที่ใช้เวลา เกือบชั่วโมงในการประสาน ในชุดความรู้ในเล่มแยกต่างหากจะเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุสั่งการ ในนั้นต้องการอะไร ต้องการให้เขารับสายปุ๊บรู้ได้เลยว่าเคสเนี้ยจิตคลุ้มคลั่งด้วยความที่ 169 เนี่ยเรายึดเอาความปลอดภัยณที่เกิดเหตุเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ 169 ต้องทำในคู่มือก็คือประสาน 191 ค่ะ 191 จะต้องไปที่เกิดเหตุก่อนเราหรือไปพร้อมกัน
เรียนว่า7ออกว่า4รับผู้ป่วยเป็นจิตเวชเอะอะโวยวาย
191เป็นรับแจ้งมีผู้ป่วยคลุ้มคลั่งอาละวาดเป็นมีอาวุธมีดทุบทำลายข้าวของ
ถือมีดถือผ้าไล่ชาวบ้านครับ ผมขอรบกวน พลทหารค่ายบดินทร์เดชา มาช่วยจับนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 มีหยังคุยกันมีหยังคุยกัน มีหยังคุยกันเพิ่นเป็นหยังครับ
บ่ได้มาจับมาหยังดอกเพิ่นมาซอย
เล่มที่ 4 คือเล่มสำคัญเลยคือเล่มห้องฉุกเฉิน พอกู้ชีพแตะมือกับห้องฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยในเล่มนั้นจะบอกเลยว่าห้องฉุกเฉินจะต้องจัดมุมที่ไม่ไปกระตุ้นอารมณ์ผู้ป่วย ในห้องฉุกเฉินมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยชีพอ่ะมันจะมีเสียงดังเสียงญาติในห้องฉุกเฉินอีก เพราะฉะนั้นมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ ที่ทำให้ผู้ป่วยหันเข้าหาฝาผนังที่ไม่สร้างความกระตุ้น และห้องฉุกเฉินที่สำคัญก็คือทำไงก็ได้ให้ผู้ป่วยสงบ การฉีดยาหรือด้วยการจำกัดพฤติกรรม แล้วก็มีการรายงาน มีการประสานอย่างเร่งด่วนระหว่างแพทย์ที่อยู่ที่ห้องฉุกเฉินกับจิตแพทย์ บอกให้ได้ว่าเขาไม่ได้คลุ้มคลั่งจากจิตเวชอันนี้ต้องแอดมิดเข้าวอร์ดไป แต่ถ้ายืนยันว่าเขาเป็นคลุ้มคลั่งจากจิตเวชเนี่ยเขาต้องประสานโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อส่งต่อทันที
ได้แนวทางจากทางสพฉมานะคะ ก็คือเราก็เอาแนวทางนั้นนะคะมาศึกษาแล้วก็เราก็จะพบว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะเนาะในชุมชนเนี่ยเขามีความตระหนักรู้ในเรื่องภาวะฉุกเฉินทางด้านจิตเวชมากขึ้นค่ะเวลาที่ เราซักประวัติจากทางโทรศัพท์อะค่ะประชาชนหรือพลเมืองดีเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น สามารถบอกเราได้ว่ากลุ่มผู้ป่วยเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ป่วยฉุกเฉินมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ในศูนย์สั่งการเราเองค่ะเมื่อมีการศึกษาในคู่มือค่ะก็ทำให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะสามารถซักประวัติได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถให้ข้อชี้แนะแก่ประชาชนหรือพลเมืองดีที่อยู่ใน ในที่เกิดเหตุได้ค่ะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะแล้วก็สามารถประสานงานกับภาคีเครือข่ายค่ะเช่นตำรวจแล้วก็ กู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่ออกไปประเมินสถานการณ์นะคะแล้วก็ควบคุมระงับเหตุก่อนที่ทีมแพทย์ฉุกเฉินนะคะจะไปถึงที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เดิมเนี่ยก็ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับการประสานความร่วมมือตั้งแต่ ครึ่งชั่วโมงจนถึงค่อนชั่วโมงเนี่ยค่ะอาจจะเป็นชั่วโมงกว่าๆแล้วพอมีแนวทางเนี่ยก็จะลดลงมา จะอยู่ในช่วงประมาณ 15 ถึง 40 นาทีค่ะก็ทำให้คนไข้เข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ชุมชนรู้สึกปลอดภัย
โครงการเข้ามาเราใช้ตรงนี้ค่ะเป็นมาตรการหรือว่าแนวทางในการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มต้นชุมชนหมู่บ้านจัดการตนเองเพราะฉะนั้นญาตินะคะก็จะเข้าใจนะคะว่าจะต้องมีแนวทางดูแลผู้ป่วยอย่างไรมีอาการเตือนอย่างไรแล้วก็มีช่องทางการช่วยเหลืออย่างไรเหมือนกับว่าเขาไม่โดดเดี่ยวเขามีทีมที่จะช่วยดูแลเขานะคะเมื่อเกิดเหตุเขาก็จะร้องขอความช่วยเหลือได้ก็จะทำให้ลดความวิตกกังวลไป
ทุกคนคงไม่อยากจะให้ มีผู้ป่วยจิตเวชหรือบุคคลเหล่านี้ในครอบครัวตัวเองนะครับในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลกันนะครับถ้าปล่อยให้ชุมชนดูแลกันเองเนี่ยผมว่ามันก็คงจะลำบากก็จะเป็นปัญหาสังคมต่อไปนะครับแต่ถ้าหากว่ามีหน่วยงานเข้ามาดูแลมีแนวทางที่แก้ไขปัญหาในการดูแลกันทั้งระบบนะครับมีการส่งต่อมีการดูแลหลังจากที่เขาไปบำบัดรักษามาแล้วเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เราจะต้องมาดูแลตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมีความจำเป็นกับชุมชนมากครับ
ที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเนี่ย เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและกรมสุขภาพจิตเป็นวิจัยเชิงพัฒนาเนาะอย่างต่อเนื่องตลอด3ปีตั้งแต่ปี 2562 จนถึง 2564 มีจังหวัดที่เข้าร่วมเป็นจังหวัดนำร่องทั้งหมด15จังหวัดเนาะมีกลุ่มเสี่ยงถูกค้นขึ้นมาประมาณ 2,000 กว่าคนนะที่ถูกระบุแล้วก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องอสม.ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาในแง่ของการค้นหากลุ่มเสี่ยงเนาะในเรื่องของสัญญาณเตือนอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ได้ถูกพัฒนา3ทักษะด้วยกันกว่า 2,000 กว่าคนเนาะไม่ว่าจะเรื่องของการเกลี้ยกล่อมการเข้าไปยึดตรึงอย่างปลอดภัยแล้วก็การป้องกันตัวเองนะคะการพัฒนาต่อยอดนะคะ ชุมชนจัดการตัวเองเนี่ยได้นำเอาชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านเข้ามาช่วยในเป็นทีมเผชิญเหตุ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาทีมนี้จะผ่านการอบรมอย่างดี ซึ่งสามารถช่วยให้ชุมชนรู้สึกปลอดภัยได้ ส่วนในเรื่องของระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะมีการพัฒนาเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆ ในการยึดตรึงผู้ป่วยระหว่างนำส่งเนาะให้อยู่หมัดเนาะไม่หลุด แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการแทรกเข้าไปในหลักสูตร 40 ชั่วโมงของอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ ในหน่วยสุดท้ายของสถานพยาบาลเนี่ยก็อยู่ระหว่างการพัฒนาเรื่องของ Fast Track หรือว่าช่องทางด่วนสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ให้สามารถส่งต่อไปยังสถานบำบัดสุดท้ายที่เหมาะสมนะคะ ถ้าถามในเรื่องของขยายผลและความยั่งยืนเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อในเรื่องของคณะกรรมการการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ หรือว่า Service Plan สาขาสุขภาพจิตและสารเสพติด เพื่อให้นำแนวทางในการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสุขภาพจิตเนาะไม่ว่าจะมีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่น หรือทำลายข้าวของเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลกลุ่มนี้ต่อไปอย่างเหมาะสมของทุกภาคส่วนในพื้นที่นะคะ สุดท้ายสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ มุ่งหวังให้ผู้ป่วยฉุกเฉินกลุ่มเปราะบาง ได้รับการปฏิบัติการฉุกเฉินที่ได้มาตรฐานทั่วถึงและเท่าเทียมขอบคุณค่ะ